สวัสดีแฟนรายการทุกท่านครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง เดือน แปด ปี หกสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันเพื่อนำเป็นข้อมูลไปใช้ในการเทรดในวันจันทร์นะครับมาดูการบ้านว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตลาดเซ็ตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบวกไป แปดจุดเก้า จุดนะครับตรงนี้ก็ถือว่าจะดีใช้ได้นะครับพอที่จะทำกำไรได้ กันอยู่พอสมควรนะครับมาดูหุ้นที่เราสแกนได้ หลังตลาดปิดวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับว่ามีตัวไหนบ้าง สำหรับตัว time frame day อย่างเดียวก่อนเลยนะฮะเราวันนี้เราจะอาจจะไม่ทำการบ้าน time frame หกสิบ นาทีให้นะครับเพราะว่า time frame day เดียวก็น่าจะหลายตัวแล้วก็กินเวลานะครับ ตัวแรกครับ เอ เอ วี ครับก็เป็นหุ้นตัวเดิมๆที่เราเคยให้สัญญาณไว้เมื่อประมาณวันที่ สิบแปด นะครับวันนี้ก็ไปต่อนะครับ สองจุดห้าสอง แนวต้าน แนวต้านเดิมครับก็ตอนนี้ก็มองมองไว้แถวๆ สองจุดเก้า ประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีแนวต้านอยู่ที่ สามจุดสามสอง นะครับ จุด Golden Cross นะครับหรือว่าใช้เป็นจุด stop loss ก็ได้นะคือ ประมาณ สองจุดสามศูนย์ นะครับตรงนี้สำหรับตัว เอ เอ วี ก็กำลังม้วนไปดูดีเลยทีเดียวมาดูตัวถัดไปครับ อมตะ อมตะตัวอมตะเอ่อมองว่าเป็นการ ลุ้นการดีดตัวระยะสั้นนะเพราะว่ามีแนวต้านอยู่ตรง สิบเก้าจุดสาม ครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า ครับผมในการดีดจุด Golden Cross ตรงนี้ก็ อาจจะต้องใช้ใช้ลักษณะการลุ้นนิดนึงเพราะว่าหุ้นหุ้นตัวนี้ก็จะไปไปแล้วพักไปแล้วพักครับอาจจะไม่ใช่ ขึ้นไปทีเดียวถึงนะครับ ก็ราคา สิบแปด กว่านี้ก็พอได้ลุ้นนะครับหลังที่เกิด Golden Cross มาตรงนี้นะครับ แล้วก็จุด stop loss ณจุดนี้ใช้ สิบเจ็ดจุดสอง ไปก่อนนะครับใช้ ตรงตรงจุดดีดเดิมเมื่อรอบนี้นะครับก็ดีดแถวนี้นะ ถ้าหลุดแถวถ้าหลุด สิบเจ็ดจุดสอง ไปก็น่าจะเสียทรงนะตรงนี้ก็พอได้ลุ้นนะครับรอบสั้นนะครับมาคืนนี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอ โอ ที ครับ เอ โอ ที ก็เป็นการติดตามผลตั้งแต่ เราให้สัญญาณไปเมื่อประมาณวันที่ สิบแปด นะครับวันนี้ก็ไปต่อนะครับมาปิดอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับจุดเข้าจริงๆตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบแปด นะครับโดยประมาณแท่งนี้ราคาของแท่งนี้นะครับ เกิดจุด Golden Cross แล้วนั่นก็คือ เปลี่ยนโมเมนตัมนะครับเรามองว่าโมเมนตัมยังเป็นไปในเชิงบวกแม้ว่า ในแต่ละวันอาจจะไม่บวกเยอะมากนะครับแต่ก็ยังอยู่ในทรงของเทรนขาขึ้นหลังจากที่ลงมาอย่างยาวนานนะครับ รู้สึกว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนหกแล้วนะครับ ไม่เกิดสัญญาณ Golden Cross เลยมาเกิดเมื่อประมาณวันที่ สิบแปด นะครับซึ่งเราทำการบ้านไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้ากันไปเรียบร้อยที่แท่งนี้นะครับสำหรับตัว เอ โอ ที จุด stop loss แนวแนวรับที่หนาหนาแข็งแรงมากเลยคือ ห้าสิบห้าจุดห้าห้า นะครับจะใช้จุดนี้ก็ได้แต่ผมแนะนำว่า ยกขึ้นไป ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า ก็ได้ครับจุด stop loss ตรงนี้ก็น่าจะสวยนะครับแนวต้านใหญ่ข้างบนนี้ฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนั่นคือ หกสิบแปดจุดเจ็ดห้า คงอีกไกลครับกว่าจะถึงเอาสักแนวต้านเดียวคือ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า ให้ได้ก่อนนะครับสำหรับ เอ โอ ที มาดูตัวต่อไปครับ บี เอ บี เอ ก็ติดตามผลเหมือนกันครับ ก็ตาม เอ เอ วี ไปครับ กราฟก็คล้ายกันเลยทีเดียว แล้วก็ตัว บี เอ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราได้แนะนำไปเมื่อวันที่ สิบแปด นะครับ ทำการบ้านกันไปเรียบร้อย แล้วก็วันนี้ไปต่อ เอ้ย วันวันศุกร์นะครับ ไปต่อปิดที่ สิบเอ็ด เลยนะฮะ ปิดดีด้วย แนวต้านนะครับ อ่า สิบสองจุดสาม ครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีช่องไปได้อยู่บ้าง ถ้ามาดีอย่างวันศุกร์นี้ก็อีกสัก สองสาม แท่งก็น่าจะถึงแล้วนะฮะ ในตรงนี้ ก็ยินดีกับคนที่ได้เข้าไปตั้งแต่แท่งที่เขาเกิดการกลับตัวตรงนี้นะครับ แท่งนี้ก็คือเป็นจุดเข้า หรือว่าเป็นจุดที่หลังจากเกิด Golden Cross ของทางด้าน อี เอ็ม เอ เราใช้ ห้า วันกับ สิบ วันนะฮะ จุด stop loss ตรงนี้ ตอนเดิมทีเราใช้ เก้าจุดห้า แต่เราแนะนำแล้วว่าให้ยก stop loss มาประมาณ สิบจุดสอง นะครับ ดู สิบจุดสอง คัดทิ้งไปสำหรับตัว บี เอ นะครับ อย่างนี้ รันต่อไปเลยสำหรับใครมีอยู่นะครับ น่าก็น่าลุ้นนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ดี แท็ก ตัว ดี แท็ก เป็นตัวทำกำไรให้เราได้ในวันศุกร์นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเราเราเข้ากันอยู่ประมาณกลางแท่งนั้นก็คือราคาประมาณ สามสิบห้าจุดห้า มาปิด สามสิบหกจุดห้า นี่ก็ถือว่าได้หลายเปอร์เซ็นต์ครับ หลายเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็แนวต้าน มีอยู่ที่ราคา สามสิบเก้าจุดห้า ครับ เป็นแนวต้านเดียวที่เห็นนะตอนนี้นะนะครับ แล้วก็แท่งที่ปิดมาวันศุกร์เนี่ยปิด high ได้ปิด สามสิบหกจุดห้า ถือว่าเป็นราคา high ของวันนะครับ แล้วก็เกิดจุด Golden Cross เรียบร้อยของทางด้าน ดี แท็ก ตรงนี้เกิดแล้วครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ buy ราคาไหนก็ได้แต่ถ้าให้สวยจริงๆราคาเราเราคิดว่าสวยครับ อยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้า แล้วเข้าราคานี้ได้นะฮะ มาดูตัวถัดไปครับ อันนี้ stop loss ตรงไหนนะครับ stop loss ผมว่า สามสิบสี่ ครับ หลุด สามสิบสี่ stop loss นะครับ แถวจุด Golden Cross ตรงนี้ครับ สามสิบสี่จุดห้า ครับ ประมาณนี้ครับ หลุดก็ cut cut loss ไปนะครับ แต่ก็วันวันวันจันทร์หน้าน่าลุ้นต่อนะว่าแรงโมเมนตัมของเขายังดูดีอยู่ครับตัวนี้ มาดูตัวถัดไปครับ Home Pro Home Pro นี่ผมจำได้กราฟว่ามันลงมามันเพิ่งกลับตัวมาเมื่อวันศุกร์นี่เองครับ ก็ลงลงมาครับ แล้วก็เจอสัญญาณซื้อละเมื่อวันศุกร์ วันพฤหัสยังไม่เจอยังไม่เป็นสัญญาณซื้อนะครับ วันพุธก็ยังไม่ใช่อ่ะ ตัวนี้มามาเจอสัญญาณซื้อเมื่อวันพฤหัสแล้วก็เราได้เข้าเก็บกันไป ในจำนวนหนึ่งนะครับ ในราคาแท่งแถวนี้นะครับราคาใดก็ได้ ราคาใดก็ได้ในแท่งนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปไอ้แนวต้านนะครับ แนวต้านถัดไป สิบห้าจุดหนึ่ง ครับ ก็เป็นแนวต้านเดิมที่ไปทำไว้สองครั้งแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่มากนะครับ ใหญ่พอสมควร จุด stop loss นะครับ สิบสาม ถ้วน โอเคไหมผมว่า ณ จุดนี้ลองใช้ สิบสองจุดหก ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวันจันทร์เขาเขียวแล้วเราค่อยยกไป สิบสาม ก็ได้ นี่ก็ น่าลุ้นน่าดูชมทีเดียวนะครับสำหรับตัว Home Pro นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ตัวนี้เราไม่มีของนะครับ ตัว ตัว Home ไอ ที ดี เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อวันศุกร์เอง เอ่อเหตุที่เอามาเป็นการบ้านได้เพราะว่า Golden Cross เพิ่งมาครับ มันก็ต่างจากตัว เอ เอ วี นะ เอ เอ วี เอ่อ เอ โอ ที บี เอ อะไรพวกนี้นะ คือเรา อาจจะเก็บไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด แล้วเกิด Golden Cross ตั้งแต่วันที่ สิบแปด แต่ตัว ไอ ที ดี เนี่ยเพิ่งเกิดเมื่อวันที่ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็ ก็ก็น่าดูชมทีเดียว volume ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านหุ้น นะครับ ก็ volume ก็สูงสูงกว่าปกติเลยนะครับ ในช่วงหลังๆนี้นะ แนวต้านนะครับ แนวต้านใกล้ๆเลยมีอยู่ที่ สองจุดสี่แปด นะครับ แล้วก็ เป็นขั้นบันไดไปนะครับ สองจุดเจ็ดแปด แล้วก็ไกลสุด สามจุดหนึ่งหก ครับ สำหรับตัว ไอ ที ดี งั้นเอาสักหนึ่งแนวต้านก่อนนะครับ ในวัน วันจันทร์วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ได้ก็ดีนะแต่โมเมนตัมเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่ เป็นลักษณะของ downtrend นะครับ มาอยู่ ยาวนานเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้น่าจะสักสองเดือนถึงจะได้ ครับตอนนี้ก็ ลุ้นว่าตรงนี้แท่งนี้จะเป็นจุดกลับตัวแล้วก็ให้มันไปอย่างอย่างแถบเหมือนใกล้ๆแถวๆนี้นะครับ ก็ดีเลยนะครับ แต่จะไปไม่เดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีนะครับ จุด stop loss ตัวนี้ ให้ไว้ที่จุด golden cross นะครับ นั่นคือ สองจุดศูนย์แปด ครับ หลุด สองจุดศูนย์แปด คัดทิ้งสำหรับตัว ไอ ที ดี นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ M นะครับ เอ็ม เค ทดลองตัว เอ็ม เค ทดลองนี้ก็เบรกหนึ่งตัวที่เราให้สัญญาณไว้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด นะครับ ก็เป็นตัวที่สวยเลยนะครับ วันที่ สิบเก้า ยังยังไม่ ยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่แต่วันที่ สิบเก้า เนี่ยกดไม่ลงนะไส้ยาวเนี่ยแสดงว่าหนุนตลอด ยี่สิบ ก็ยังหนุนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ยี่สิบเอ็ด ก็มีแนวโน้มว่าจะไปทางนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้น ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเราไม่ได้เข้าเก็บนะตอนนี้เพราะว่าเราเก็บตั้งแต่วันที่ สิบแปดแล้วแล้วเขาเราเก็บกันตั้งแต่แท่งนี้ครับ ราคาดีด้วยนะครับสำหรับตัว M ตัวนี้นะ แล้วก็ จุด stop loss นะครับให้ขอไปจุดแนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า จุดแนวต้านเดิมเนี่ยคือ ห้าสิบสองนะยืนไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ใช้ตรงนี้จุด stop loss นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้เดิมทีเราใช้ สี่สิบแปดจุดห้า แล้วก็ ยกขึ้นมาแถวจุด Golden Cross คือ สี่สิบเก้าจุดห้า แต่ขอใช้เบรกเบรกเล็กตรงนี้ก่อน นั่นคือ ห้าสิบสอง ห้าสิบจุดสองห้า ใช้จุดนี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้เขียวเราอาจจะยก stop loss ไปเป็น ห้าสิบสอง นะครับ เป็นแนวนี้ แต่เรายังไม่ใช้ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกิน stop loss ง่ายเกินไปนะครับ เราตัว เอ็ม เค นะครับ เอ็ม เค Restaurant หรือว่าตัว M เนี่ยนะก็สัญญาณดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นหุ้นที่ สัญญาณชัดครับ บอกเลย คือรักคือรักเกลียดคือเกลียดนะครับ แต่ตัว อี เอ็ม เอ เทรดดีครับ จุดซื้ออย่างนี้ครับ จุดนี้ อี เอ็ม เอ ก็เด้งคอร์สนะฮะ ตั้งแต่รอบก่อนละซื้อนะครับ แล้วก็มันคอร์สอีกทีหนึ่งก็ขาย คือทำกำไรได้ทั้งปีอ่ะพูดง่ายๆนะ ถ้าใช้แค่ อี เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับสองเส้นขายตรงนี้ครับ แล้วก็ มาอีกทีก็เราเห็นเราก็ซื้อนะครับ ซื้อจบตรงไหนจบรอบตรงไหนจบตรงนี้ครับจบเยอะขาย ว่ามันไขว้กันมันไขว้กันนะฮะเส้นมันไขว้กัน ก็รอมันจะกว่าไขว้อีกทีนึงครับมันไขว้ตรงนี้ซึ่งซึ่งเราก็ตรงนี้เราไม่ได้ไม่ได้ซื้อตรงไขว้เส้นเดียวว่าไม่ชัดมากแต่มาซื้อตรงนี้หลังไขว้นิดนึงนะ ก็เป็นไปตามนี้จนขายตรงไหนก็รอมันไขว้อีกทีนึงแล้วก็ขายแค่นั้นนะตัวนี้ทำได้ทั้งปีครับตัวนี้ว่าเป็นสัญญาณที่ชัดนะครับ ในหุ้นแต่ว่าในแต่ละรอบเนี่ยไม่ไม่ได้เร็วนะอย่างเห็นรอบก่อนหน้าเนี่ยที่เขาขายลงมาก็คือ วันที่ยี่สิบสองเดือนหกแล้วมีสัญญาณซื้ออีกทีนึงก็คือ อ่าสิบแปดเดือนแปดครับกินเวลาเป็นเดือนเดือนเหมือนกันนะนะครับอย่างรอบก่อนหน้านั้นคือจุดซื้ออยู่แถววันที่ยี่สิบเดือนห้า จุดขายนะครับอยู่ที่ยี่สิบสองเดือนหกก็แสดงว่าประมาณหนึ่งเดือนในการรันแต่ก็ได้กำไรกว้างดีนะนะครับสำหรับตัวนี้ อ่า เอ็ม เค จะลองก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับสำหรับอ่า เอาไว้เทรดแนวเทคนิค สำหรับใจเย็นด้วยนะต้องใจเย็นนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารอบเขา รอบนึงก็กินเวลาเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็คุ้มค่าแก่การ การถืออยู่นะครับมาดูตัวต่อไปครับ วี จี ไอ ตัว วี จี ไอ อ๋อเบาๆครับตัวนี้ไม่ไม่แรงมากนะ แนวต้าน แนวต้านมีอยู่ที่ หกจุดเจ็ด อ่า เหมือนจะยืนหกบาทได้แล้วด้วยนะผมก็ยังดูลุ้นอยู่ว่ามันสุกจะยืนหกบาทได้ไหมแต่ผมก็ไม่ได้เข้านะเพราะว่าอยากดูแหละว่ายืนได้ไหมแล้วมาปิด หกจุดศูนย์ห้า เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในวันพรุ่งนี้นะครับพอ เก็บหรือไม่เก็บแต่ผมดูว่า ตัวโมเมนตัมที่ไปจริงๆเนี่ยอันนี้นี่เป็นแนวแนวรับเดิมนะ อ่าก็คงจะฟื้นตัวไปทางนี้ถามว่าฟื้นตัวไปแรงไปไกลไหมก็ ไม่น่าจะเกินเจ็ดบาทนะครับไปได้ หกจุดเจ็ด นี่ก็ถือว่าเยอะละในรอบนี้นะครับ แล้วก็ ลักษณะของตัวนี้ก็ทำเป็นรอบไปนะครับอย่าเพิ่งรันมากรอบมันจะมีรอบของเขา จุดเข้าก็เข้าแท่งไหนก็ได้ราคาไหนก็ได้ในแท่งของวันของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ได้สักห้าบาทปลายๆจะสวยครับก็ถือว่าใช้ได้ค่อยๆรันไปครับไม่ใช้หุ้นที่ ขึ้นไปทีเดียวถึงเลยนะอาจจะมี แดงผสมมาบ้างอะไรบ้างแต่ก็จะเรียงไปทางนี้นะครับสัญญาณชัดไหมก็อีกตัวก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สัญญาณโอเคนะ เทรดเทรดแล้วชัดนะครับเทรดแล้วค่อนข้างชัด รอบก่อนนะจุดซื้ออยู่ตรงนี้ถ้าเอา อี เอ็ม เอ เดียวนะไม่สนใจเรื่องอื่นเลยซื้อตรงนี้ขาย ขายจุดนี้ก็ได้กำไรอยู่แล้วเขามีจังหวะให้ซื้ออีกแล้วที่จริงจังหวะซื้อของเขาตัวตัวเนี้ย คือแท่งนี้นะแต่มันไม่ชัดไงในวัน เราไม่ได้สแกนเจอนะครับมันไม่ชัดมากนะฮะแล้วก็ไม่ชัดอีกเลยจนมาถึงวันศุกร์เดี๋ยวมันชัดนะครับก็ลองตามไปแต่เรายังไม่มีของนะครับ ก็ครบทุกตัวสำหรับการบ้าน ในวันนี้นะครับหวังว่าพรุ่งนี้จะมีตัวอื่นเพิ่มเติมแล้วก็ ทางด้านที่คนที่เป็นสมาชิกที่อยู่ในความดูแลของเรานะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณสแกนหุ้นจากทางเรา เมื่อประมาณ สิบโมงจนถึง บ่ายสี่โมงครึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะมีสแกนตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาหรือไม่นะครับเพราะตัวที่สแกนหน้างานราคาจะดีกว่าที่ดูคลิปตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ แต่อย่างไรก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรายการของเรานะครับกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ